อ่าสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะครูก็จะมาอ่าอธิบายเกี่ยวกับ พลังงานลมที่นักเรียนจะต้องเรียนรู้ในในในบทที่สองนะคะเกี่ยวกับพลังงานทดแทนแต่ว่าถ้าเป็นเนื้อหาของภาคทฤษฎีอะค่ะครู ได้แปะลิงก์เอาไว้ในแบบเรียนออนไลน์ของโรงเรียนสมุทรสาครวิทยาลัยนักเรียนสามารถเข้าไปดูได้นะของม สาม แต่ว่าสิ่งที่เรานัดกันไว้สำหรับสัปดาห์นี้ก็คือการทำการทดลองเกี่ยวกับพลังงานลมเพื่อใช้ในกระบวนการผลิตกระแสไฟฟ้า แต่ว่าเราไม่ได้ทำละเนื่องจากมันมีสถานการณ์ของโควิดแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะนักเรียนนักเรียนสามารถทำที่บ้านได้ โดยอุปกรณ์ที่นักเรียนจะทำที่บ้านหาได้ง่ายๆเนาะโดยนักเรียนนี่ค่ะก็คือเป็นอันแรกก็คือกระดาษ เอ สี่ นะคะมีกระดาษ เอ สี่ หรือว่าแผ่นใสหรือว่ากระดาษอะไรก็ได้นะคะที่นักเรียนสามารถหาได้ที่บ้านของตัวเองแล้วก็อุปกรณ์ชิ้นที่สองที่นักเรียนต้องใช้ก็คือว่าเป็นเข็มหมุดค่ะเป็นเข็มหมุดแบบนี้นะคะนักเรียนใช้แค่หนึ่ง หนึ่งตัวเท่านั้นนะคะก็จะเป็นเป็นประมาณนี้นะคะลูกนะแล้วก็อีกอันนึงที่นักเรียนจะใช้ก็คือเป็นคลิปหนีบกระดาษแบบนี้นะคะคลิปหนีบกระดาษหนึ่งตัวค่ะหามานิดนึงไปดูแถวๆที่เย็บมุมกระดาษว่ามีหรือเปล่าเนาะแล้วก็อันนี้ค่ะที่นักเรียนต้องเตรียมนะคะก็คือจะเป็น ด้ายนะคะที่บ้านนักเรียนน่าจะหาหาได้ง่ายอยู่นะคะด้ายแล้วก็ที่นักเรียนจะต้องใช้อีกอันนึงเอ่อนี่อ่า เหมือนที่เราทำครั้งที่แล้วเลยก็จะเป็นหลอดกาแฟหรือหลอดน้ำโดยทั่วไปเนี่ยค่ะที่อันเนี้ยจะมีขนาดเล็กกว่านะคะเล็กกว่าหลอดหลอดที่อยู่ด้านนอกก็คือจะมีหลอดสองด้วยกันสองส่วนก็คือหลอดที่อยู่ด้านในที่มีขนาดเล็กกว่าหลอดที่อยู่ด้านนอกแต่ว่าหลอดที่อยู่ด้านในเนี่ยค่ะความยาวจะยาวกว่าส่วนหลอดที่อยู่ด้านนอกจะมีความยาวที่สั้นกว่านะคะก็จะประมาณนี้อ่ะทีนี้พอวิธีการทดลองนักเรียนทำยังไงนักเรียนสร้างอุปกรณ์มันขึ้นมาก่อนวิธีการสร้างอุปกรณ์การทดลองในที่นี้คือนักเรียนตัดกระดาษ เอ สี่ ที่เรามีเนี่ยนะคะให้มีความกว้างและความยาวตรงนี้ก็คือขนาด สิบสอง เซนติเมตรหลังจากนั้นพอมีขนาด สิบสอง เซนติเมตรเสร็จเรียบร้อยแล้วนักเรียนทำยังไงต่อหนูวัดมุมตรงนี้ค่ะลูกแต่ละมุมตรงนี้นะคะให้มีความยาวด้านละ ห้า เซนติเมตรเนาะแต่ละด้านเนี่ยค่ะที่มีอยู่สี่ด้านห้าเซนติเมตรแล้วนักเรียนก็ตัดมุมกระดาษของแต่ละอันนะคะ อ่า หนูก็จะตัดมุมกระดาษของแต่ละด้านนะคะลูก หลังจากนั้นพอหนูได้มุมกระดาษของแต่ละด้านเรียบร้อยแล้วให้นักเรียนพับแต่ละมุมเข้าด้านในเป็นแบบนี้ค่ะลูกพับแต่ละมุมเข้าด้านในอย่างนี้นะคะอ่าเป็นแบบนี้ แล้วก็พับมุมนี้เข้าด้านใน อันนี้มันอาจจะพับยากนิดนึงนะคะ อ่ะแล้วก็มุมไหน ที่นักเรียนดูว่ามันมันสลับกันนักเรียนก็พับเข้าด้านใน แล้วมันก็จะได้รูปแบบของกังหันออกมา มันจะอยู่ในรูปแบบของประมาณนี้อ่ะมันดีดออกนิดนึง ก็ประมาณนี้ ในเมื่อมันดีดออกแบบนี้ค่ะ มันมันจะยากต่อการที่เราจะเอาเข็มหมุดเข้าไปนะคะ เพราะฉะนั้นครูแนะนำว่าให้นักเรียนนะคะแปะตรงเนี้ยตรงกลางด้วยด้วยเทปใสแปะให้มันอยู่ก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นพอมันแปะอยู่ละ นักเรียนก็เอาชิ้นส่วนของแต่ละอันมาประกอบกันก็คือว่า อันนี้เป็นส่วนของกังหันที่หนูได้ทำใช่ไหมคะ แล้วนักเรียนก็เอาเข็มหมุดอะค่ะ เจาะตรงกลางตรงนี้นะลูกนะ แล้วเอาเข็มหมุดที่ได้นั้นนะคะ มาเสียบเข้ากับหลอด ที่มันเป็นหลอดอันยาวเข้าไปข้างใน แล้วก็เอาหลอดอันสั้นเสียบด้านนอกเข้าไปอีกหนึ่งรอบ หลังจากนั้นหนูก็จะได้เป็นกังหัน แล้วก็แกนกังหันส่วนนี้ ส่วนด้ายแล้วก็คลิปหนีบกระดาษหนูทำยังไงก็คือปลายด้านหนึ่งของเส้นด้ายหนูก็เอาผูกติดกับคลิปหนีบกระดาษ แล้วก็ปลายอีกด้านหนึ่งของเส้นด้ายตรงนี้ค่ะ หนูก็เอามาผูกติดกับหลอด โดยระยะห่างที่ที่เราจะใช้นะคะ ก็คือระยะห่างตรงนี้ประมาณ สี่ถึงห้า เซนจะประมาณนั้นนะคะ สี่ถึงห้า เซนอ่ะ หลังจากนั้นแล้วความยาวของด้ายตรงนี้อย่าลืมวัดนะ ก็คือความยาวตั้งแต่บนลงล่างก็คือจะประมาณ หกสิบ เซนติเมตร พอหนูทำอุปกรณ์ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว หนูเอาไปทำอะไรต่อคะ ก็คือหนูจะต้องเอาอุปกรณ์ที่เราได้ตรงนี้ค่ะ ไป ใช้กับพัดลมที่อยู่ที่บ้านตัวเอง โดยเลือกมาสองเบอร์ก็คือเป็นลมเบากับลมแรง แต่ว่าพัดลมที่บ้านอาจจะเป็นเครื่องใหญ่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนใช้ลมไม่ต้องแรงมาก ถ้าสมมติว่านักเรียนมาทำการทดลองที่โรงเรียน นักเรียนจะมีพัดลมแบบเนี้ย ครูจะมีให้แต่ละกลุ่ม โดยพัดลมแบบนี้ก็คือมันจะมีมันจะมีลมอ่า high กับ low เพื่อบอกว่า ระยะความแรงของแต่ละอันเป็นยังไง แล้วก็เราก็จะเอากังหันตรงนี้ค่ะ มาทดสอบว่าถ้าลมแรงกับลมเบากังหันมันจะหมุนไปในรูปแบบไหน มันก็จะเป็นประมาณนั้น ถ้านักเรียนทำการทดลองที่บ้าน นักเรียนใช้เบอร์หนึ่งก็พอเนาะ เพราะว่าที่บ้านพัดลมของเรามันจะเป็นเบอร์หนึ่ง สอง สาม สี่ หนูจะใช้เบอร์หนึ่งกับเบอร์สอง ก็น่าก็น่าจะสามารถวัดผลการทดลองนี้ได้ละอ่ะหลังจากนั้นหนูทำยังไง พอเวลาทำการทดลองก็คือเราทำแลบการทดลองเหมือนที่เราทำการทดลองของพลังงานน้ำหรือ พลังงานอื่นๆที่เราเคยทำมาตลอดเลย อ่ะอย่างเช่นอันนี้ใช่ไหม อันนี้ครูลองทดลองก่อนเนาะ ครูใช้ลมลมลมเบาก่อน อ่ะลมเบาเปิด แล้วนักเรียนก็เอากังหันไปจ่อตรงนี้ค่ะ เส้นด้ายนะคะ นักเรียนพอหนูจ่อแล้วเนี่ย เส้นด้ายตรงเนี้ยมันจะหมุนขึ้น อ่ะหมุนขึ้น หมุนขึ้น เห็นปะคลิปหนีบกระดาษมันเริ่มขึ้นละ อ่า ขึ้นขึ้นขึ้นแล้ว ขึ้นละ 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 อ่า ขึ้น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  แล้วพอขึ้นสุดปุ๊บหนูก็หยุดลมเป็นแบบนี้ แล้วหนูก็บันทึกผลการทดลองว่าใช้ระยะเวลากี่นาที มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ โดยถ้าเป็นลมเบาหนูก็ทำการทดลองซ้ำห้าครั้ง แล้วก็ถ้าเป็นลมแรงหนูก็ทำการทดลองซ้ำห้าครั้งนะคะ หลังจากนั้นพอหนูทำการทดลองซ้ำห้าครั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เวลาบันทึกผลการทดลองอย่าลืมทำตารางเฉลี่ยนะคะ ว่าระหว่างลมลมแรงกับลมเบาเนี่ยค่ะ ใครใช้ระยะเวลาในการหมุนน้อยหรือมากกว่ากัน ก็จะเป็นประมาณนี้ หลังจากนั้นพอนักเรียนทำการทดลองแล้วก็บันทึกผลเรียบร้อยละ ให้นักเรียนเขียนใบแลบเหมือนที่เราเขียนทุกครั้งอะค่ะ เดิมทีนักเรียนจะทำเป็นกลุ่มใช่ไหม แต่ตอนนี้มันทำเป็นกลุ่มไม่ได้แล้ว หนูก็บันทึกการทดลองแล้วก็ทำผลการทดลองแยกของแต่ละคนมาเลย พอหนูทำแยกของแต่ละคนมาเรียบร้อยแล้ว นักเรียนถ่ายรูปค่ะ ถ่ายรูปการทดลองของตัวเองนะคะ ที่นักเรียนทำเรียบร้อยแล้วลงใน ไลน์กลุ่มที่เรามี แล้วก็สร้างเป็นอัลบั้มเขียนชื่ออัลบั้มเป็นชื่อเลขที่ของตัวเอง แล้วก็เป็นวงเล็บเรื่องของพลังงานลม เพราะว่าเราอาจจะต้องทำการทดลองพลังงานอื่นด้วยนะคะ ในการต่อในในครั้งต่อไป เพราะว่าถ้าสถานการณ์มันไม่ดีขึ้น เดี๋ยวครูก็จะอัดคลิปแบบนี้ค่ะ เพื่ออธิบายนักเรียนต่อในการทดลองต่อไปนะคะส่วนรายละเอียดของการส่งงานหรืออะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวครูจะส่งให้ในใน ไลน์กลุ่มของพวกเรานะคะ อย่าลืมทำการทดลองกันด้วยนะ